อารุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมก็ได้นะครับวันนี้พบกับดิวเชิญครับใน map Roblox ด้านของ Hunty Zombie นะครับผมเป็น map ที่ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าสุดโหดแน่นอนเพราะผมลองเล่นแล้วเมื่อกี้ก็เอาเรื่องนะ <laughs> ก็เพลินๆอยู่นะผู้ชมนะครับ map นี้นะครับเป็น map แนวทำการเรียกไงดีอะ ซอมบี้ผสมกับ adventure เลยไหมผ่านด่านไม่ใช่ adventure เรียกว่า ผ่านด่านอะผ่านด่านแล้วคุณผู้ชมเนาะโดยที่เรานั้นจะต้องทำการเอาชีวิตรอดนะครับผ่านด่านต่างๆโดยที่มีซอมบี้มาไล่มีซอมบี้เป็น wave เป็น wave มาจากการแล้วนะครับซึ่ง เราจะต้องแบบเข้าห้องไปเรื่อยๆผ่านห้องไปเรื่อยๆครับเพื่อปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาทางออกจากสถานที่นั้นๆนะครับผมประมาณนั้นที่ผม ลองเล่นนะมา <coughs> ก็อันนั้นคร่าวๆนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันจริงให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันเล่นยังไงเนาะอันนี้จะเป็นหน้าล็อบบี้นะครับที่แบบโคตรคนเยอะเลย คนโคตรเยอะแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะคุณผู้ชมเรามาพูดกันถึงหน้าจอเราก่อนดีกว่าไอ้หน้าเนี่ยค่อยว่ากันเนาะมันจะมีตรงนี้ครับเงินเป็นร้านค้านะคะก็ขอข้ามไปครับมีตรงนี้ครับ weapon นะครับไอ้เกมนี้นะครับอาวุธนะครับมันไม่ได้ซื้อได้ปกติแล้วใช้ได้เลยคุณผู้ชม มันคือการสุ่ม และถ้าเป็นสุ่มปุ๊บคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเกลือแค่ไหนเกลือคุณผู้ชมผมเกลือนะครับซึ่งแบบนี้นะครับเป็นอาวุธที่เราจะได้นะครับเราก็ต้องได้จากการสุ่มนะครับโดยที่เงินก็ได้จากการเล่นด่านนี่แหละครับหรือได้ login เนาะประมาณนั้นซึ่งบอกเลยว่าเกลือ เพราะว่า อันแบบมันกระจอกสุดคือ rare คุณผู้ชม rare สุดเบสบอลที่เราได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะคุณผู้ชมต่อมาก็เป็นขวานนะครับต่อมาก็จะเป็นปืนคู่นะเอ้ยจะเป็นปืน กีตาร์ดูริวกันอ๋อมีกีตาร์กับดูริวกันนะครับปืนคือปืนคู่เนาะกับ คาตานะกับ great sword นะครับโอ้ดูดีมากเลยนะแต่แน่นอนมันได้น้อยมันได้ยากมากคุณผู้ชมซึ่งไอ้มันมีโอกาสที่เราจะได้ เรียกอะไรอ่ะมันมีเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะไม่ได้เป็นแบบ การันไม่ใช่การันตีเรียกว่าเพิ่ม luck ไม่ใช่เพิ่ม luck ที่สุ่มนะครับเนี่ยมันมี50ดันตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะแต่มี lucky spin นะครับก็คือจะ spin จะหมุนได้โอกาสได้ของดีขึ้นนะครับก็คือจะตัดแรกไปเลยเนาะประมาณนั้น ซึ่งตามจริงเราสามารถเอาอีกอันหนึ่งได้นะแต่ <laughs> คือเราสามารถเก็บอาวุธอีกอันหนึ่งได้นะครับผู้ชมแต่แค่ว่าต้องเสีย 50,000 ซึ่งเยอะมากเลยนะเราใช้ได้แค่ช่องเดียวนะครับผมประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็น perk นะครับก็จะเป็น perk ก็ความสามารถเลยเนาะซึ่ง rare สุดก็คือ Berserker นะครับก็อะไรเนี่ย การไม่ damage ของคุณนั้นเยอะขึ้น20 วินาทีนะครับซึ่งดีมากในการไอต่อสู้นะครับผมแล้วก็มี perk อื่นอีกมากมายผู้ชมแต่ว่าผมก็เกลือเหมือนเดิมผู้ชมประมาณนั้นต่อมาก็เป็น item เนาะ item ก็เป็นที่เก็บเงินเก็บของเนี่ยครับไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็เป็น quest นะครับก็เป็นตาม quest ปกติแล้วก็ pet นะครับสัตว์เลี้ยงซึ่งตอนนี้ที่ผมรู้คือได้จากการสุ่ม กาชา ที่เป็น Robux ซึ่งผมไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงธรรมดาหาได้จากไหนเนาะคุณผู้ชม ต่อมานี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับสามารถใส่โค้ดได้เนาะเดี๋ยวผมจะหาโค้ดมาใส่ให้ใต้ description นะครับไปหาใช้กันได้ผม อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับว่านี่มีเงินเท่าไหร่ เอาชีวิตรอดไปแล้วกี่ wave ฆ่าไปกี่ตัวแล้วก็ตายโอ้ผมฆ่าไป344แล้วแหละแล้วก็มี reward นะครับคือประจำวันเนาะ พูดถึงหมดละ ตอนตรงไอ้หน้าล็อบบี้เขาจะมีอันนี้เลยอีเวนต์ต่างๆงาคุณผู้ชม เป็นอีเวนต์อะไรสักอย่างแต่ที่รู้คือเท่มากมันเป็นอีเวนต์แจกดาบมันจะดาบคู่กับเคียวนะโคตรเท่ ซึ่งนะครับ อันนี้มันจะมี quest ให้เราไปเล่นนะครับ แล้วก็รับอะไรเลยนะ แต่โอ้ยเวล25โอเค ไม่ได้ละ อันนี้ก็เวล10โอ้เวล10เดี๋ยวผมเวล6คุณผู้ชมเออไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอีกหน่อยเวล10ละ อือฮึ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ weapon เราพูดไปแล้ว shop ก็ร้านค้าปกติ item พูดไปแล้ว quest พูดไปแล้วเนาะ achievement ก็ อันนี้ก็จะเป็น achievement เออคือเมื่อเราทำการแบบทำภารกิจตามเนี่ยครับก็จะได้แบบพวกอะไรอะ ชื่อฉายาเหรอน่าใช่มันได้เป็นชื่อฉายามั้งไม่แน่ใจแล้วก็จะได้ XP นะครับเพิ่มเวลเราเนาะเออก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มี trial ด้วยครับก็คือเป็น spin เอาไว้สุ่มเนี่ยเอาไว้สุ่ม ไอทางด้านของอาวุธของเรานะครับ ว่ามันจะมีแบบ perk เสริมอะไรอีกไหมอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นซึ่งผมไม่มีนะครับ <laughs> ทำใจอ่ะ ไปเล่นกันดีกว่านะไปเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้มันมีกี่ด่านนะ choose map มี2ด่านมันจะมีด่านโรงเรียนกับด่านไอ้นี่นะครับ โรงเรียนกับSwamp เหรอเนี่ยไม่รู้แต่ผมเลือกโรงเรียนแล้วกันเนาะเล่นคนเดียวคุณผู้ชม ความยากนะครับก็จะมี3ระดับเนาะ normal hard แล้วก็ nightmare นะครับแล้วก็มี friend only อ่ะผมสร้างเลยคนเดียว ซึ่งผมเล่นไปแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเล่นให้คุณผู้ชมดูอีกรอบนึงครับ ว่ามันเล่นยังไงเนาะซึ่งผมชอบตรงที่เกมนี้มีความพิเศษต่างจากอันอื่นเนาะ ไปดู โอเคมาแล้วรวดเร็วทันใจ <laughs> ไม่ต้องตัดด้วยซ้ำเออก็คือแบบนี้นะครับผมชอบนี้คือมันมี skill ด้วยคุณผู้ชมคือแบบมันมี skill กดด้วยคุณผู้ชมซึ่งแบบสุดยอดมากแล้วแบบเป็นแบบเอาชีวิตรอดได้แต่มันก็ปกติเปล่าวะ adventure ปกติมันก็ต้องมี skill กดอยู่แล้วแล้วก็มี ultimate กดเออผมว่างั้นแหละซึ่ง ultimate นะครับก็จะเป็นของอาวุธนั้นๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น ไอ baseball bat นะครับซึ่งอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งกดคลิกซ้ายครับตี2 3 4 4 ครั้งนะครับกดได้4ครั้งเนาะให้เป็นบอล ฮึบ กด W A D นะครับแล้วก็กระโดดได้เหมือนเดิมกด Q นะครับในการ dash นี่ dash ซ้ายที่ขวาอุ้ยเขาทำเท่อะ dash สวยจัด ผู้ชม dash สวยจัดเออแล้วก็มี skill ก่อนนะครับแล้วก็ไอ้นี่ perk อยู่ด้านล่างนี่ perk อยู่ด้านล่างผู้ชมนี่กด E E หรือ F วะ E อ๋อมันต้องรอให้หลอดเต็มผู้ชม มันต้องรอให้หลอดเต็มมันถึงใช้ได้นะโอเคเหมือนกับหลอด ulti แหละโอเค ซึ่งแต่ว่าเราจะต้องทำไงต่อครับคือเราก็ต้องผ่านประตูนี้ไปนะครับก็ฆ่า monster ตาม object นะครับคือตามเป้าหมายที่มันกำหนดเนาะคือนี่ฆ่าซอมบี้14ตัวไปแล้วก็จะมีบอกนะครับว่าเลเวลข้างบนคือเลเวลอะไรคือเลเวล 1.1 นะครับ อ๋อผิดทางเหรอทางนั้นเหรอโอเคคือทางนั้นโอเค ไปมานี่ผู้ชมนี่คือซอมบี้นะครับแล้วก็ปัด ซึ่งผมคิดว่าคุณผู้ชมคงน่าจะเห็นจากหลายๆช่องแล้วล่ะ ใช้ skill skill Z skill Z ทุบลงโอเคแล้วก็ทำอย่างนี้คุณผู้ชมต่อไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด่านที่สุดท้ายนะครับที่เราต้องออกไปได้ skill C ทอร์นาโด โอ้ยอีกสองดีมากคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นจบ wave แรกนะครับเป็นเลเวลแรก แล้วมันก็จะพาเรา warp ไปเลเวล2นะครับผมซึ่งอันนี้คือเลเวล2เนาะ มานี่ปะไม่ใช่ทางนู้น ทางนู้นทางนู้นโอเค Hailstorm กระโดดฮึบ โดนโดนโอเค damage 20นะคุณผู้ชมถือว่าแรงอยู่ แต่ได้ความที่ว่าเป็นซอมบี้ normal ด้วยแหละ มันก็เลยไม่ยากคุณผู้ชม มันไม่ค่อยยากนะครับ โอ้อ๋ออันนี้เพิ่งเลเวล 1.2 เองเหรอ อีกนานเลยเนี่ยคุณผู้ชม คลิกซ้าย คลิกซ้าย เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะตาย เพราะว่าตอนที่เราฆ่าซอมบี้ได้มันก็จะ drop ทั้งเงินแล้วก็ drop ทั้งเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ถ้าเราห้าวเราก็ไม่ต้องกลัวตายคุณผู้ชมเพราะมันจะ drop ให้เราเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ระวังนะครับ ถ้ามันมาเยอะเกินเราก็ตายได้นะครับ โอเคประมาณนั้น นี่ อันนี้ก็เป็นซอมบี้ตัวใหม่ครับ เมื่อกี้ซอมบี้ธรรมดาเนาะไอ้ซอมบี้ระเบิดนะครับผม ถ้ามันอยู่ใกล้เกินไปมันจะ นั่นแหละ มันจะจุดระเบิด คือถ้าเราตีมันอยู่มันจะ stun นะครับ มันจะจุดระเบิดใส่เราไม่ได้นะครับ นี่กลิ้งหลบกลิ้งหลบ โอ้ย กำลังจะบอกว่าถ้ามัน stun โอ้ย เสียงดังแน่เลยเกมนี้ ไม่ดีเกินด้วย โอเค เลือดเหลือ55แล้วผู้ชม เลือดอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชม เลือดอยู่ตรงนี้พร้อมกับไอตัวอวตารแล้วนะครับ ไปต่อ โอเค เมื่อกี้ก็เป็นซอมบี้ระเบิดนะครับ Level complete ไปด่าน2ยัง อันนี้ 1.3 เปล่าหรือ 1.2 น่าจะ 1.3 ผู้ชม โอเค ด่าน 2.1 คุณผู้ชม เหมือนเราจะลงมาได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดี อันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ตัวใหม่นะครับ โอ้ยให้ตัวที่บ้ายก่อนเฮ้ย เป็นซอมบี้พ่นพิษได้นะครับ ก็คือมันจะปล่อยพิษออกมาจากหน้าท้องคุณผู้ชมซึ่งแบบว่าโกงว่าโอ้ ส่วนนั้นก็จะเป็นซอมบี้ ตีเรียกว่ายิงเนี่ยมันเรียกว่า มันเป็นซอมบี้ฟันรัวๆไม่แบบคิริโตะยูเบเลเตดัสกูดัสมีนะครับ ซึ่งโกงมากเลยนะ ผมไปนี่เลยก่อนคุณผู้ชม ก็คือเราสามารถมาห้องถัดไปได้เลยนะครับ ถึงแม้เรายังฆ่าซอมบี้ไม่หมดนะครับผม ยกเว้นแค่ว่าถ้าจะออกด่านนี้คืออย่างเช่นแบบจะจบด่านนี้เราต้องฆ่าซอมบี้ให้หมดนะครับถึงจะออกได้เนาะปึ๊บ ไม่ต้องพ่นพิษใส่เลยเมื่อกี้ติดพิษ คิริโตะโอ้โอ้โอ้มันจับฟันจับฟันเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมใช้ skill ดูจี้ โมโหแล้วนะเว้ย เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างผมพูดเหมือนกันนู้เป็น skill ไอ แบดมินตันนะเนาะของเนี่ยของไอนี่แหละ เรียบร้อยเงิน drop ของไอไม้เบสบอลนะครับ เอ้ยเหมือน skill Berserker ได้ใช้ได้ด้วยใช้ได้แล้วด้วยแฮะ อันนี้บอกว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกครับไม่ใช่ครั้งแรกเนี่ยนี่ตายสองแล้ว ตายสองคุณผู้ชมแต่แบบว่าผมก็อึ้งอยู่นะครับมันมีอะไรน่าสนใจอยู่ ผมแนะนำว่าถ้าเราเกมเร็วเนาะเราก็แบบนี่เลย เปิดมาไล่มาให้หมดเลยทุกห้อง เดี๋ยวเขาได้เป็นไม้เบสบอลผมชอบตรงที่มันมี skill 4มันมี skill C ที่แบบว่ากดพายุนะครับแล้ว damage มันแรงมากนะมันตีหมูเนี่ยฮึบฮึบอย่างนี้คุณผู้ชมแล้วมันเคลียร์มอนไวมากคุณผู้ชม โอ้ย เนี่ยคุณผู้ชมแค่นี้เราก็ผ่านด่านแล้วครับโคตรเร็วเลยถ้าเราใช้ไม้เบสบอลนะแต่ถ้าอาวุธอื่นผมไม่รู้นะอาวุธเริ่มต้นไม่อย่างเจ๋งอะนะผมจะลองใช้ Berserk ดูคุณผู้ชม มา23ตัวใช่ไหมด่านนี้มีซอมบี้ทั้งหมด23ตัว มา จะฟันอะไรตัวก็ฟันมา Berserk โอ้ damage มาแล้ว โอ้ไม่มี skill คุณผู้ชม โอ้จะตายจะตาย เลือด drop เลือด drop เลือด drop ก่อนคุณผู้ชม เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดจะตายมันจะตายจะตายโอเคเลือดเต็มแล้วคุณผู้ชม ระเบิดมา ไม่ระเบิดอะพี่ชาย พี่ชายไม่ระเบิดอะ มาซัดซัดกันซัดกันหน่อยไหม ซัดกัน หน่อยไหม ฟาดไม่โดนมันอยู่โอเค มันโดนแล้วคุณผู้ชม ชอบเลย level completely ไปด่านถัดไปแล้วคุณผู้ชม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น 3.1 นะครับ ซึ่งก็คือด่านสุดท้ายของไอโวแรกนะครับ ก็คือของด่านโรงเรียนเนาะผมลากรวมไปกัน อันนี้จะเป็นซอมบี้ตัวเอ้ยเดี๋ยว เยอะไปแล้วอธิบายไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ตัวใหม่นะครับเหมือนจะเป็นแวมไพร์มั้งใช่เหมือนจะเป็นซอมบี้แวมไพร์ครับคือมันจะทำการโจมตีเราแบบ บินไปบินมาฉบเราฉบเราไปฉบเรามานะครับซึ่งมันแรงมากเลยนะทำไปเล่นแล้วน่ารำคาญด้วยคุณผู้ชม น่ารำคาญมากเดี๋ยวผมไล่มันมาทุกห้องเลยแล้วกันผมจะได้เคลียร์ทีเดียว พวกเองมาเนี่ยมาให้หมดเนี่ย มาเดี๋ยวตูรอ skill C ดูรี cooldown ด้วย กด Q dash เลยคุณผู้ชม อ๋ออันนี้คือทางไปต่อโอเคโอ้เยอะไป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  โอ้ ตายหมดอะ skill เบสบอลโคตรโกงคุณผู้ชม skill พายุเนี่ย ตีไม่ค่อยจะเข้าด้วย damage ก็ไม่ค่อยจะแรงหรอก โอ้เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด ไม่โดนโอ้โหมันจูคุณผู้ชม แวมไพร์ ไอ้บ้า เบอร์เซิร์กไว้ไม่ไหวแล้วเข้ามาเข้ามา เข้ามากันหมดทุกตัวแหละเข้ามากันหมดนั่นแหละ โถ่ย น่าหงุดหงิด ตายตายหมดอะไรไม่โดน โอ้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  รำคาญรำคาญเลยก็ไม่ไหวแล้วตายซะ โอ้ยไอปลาไอตัวนี้ก็ เก็บเลือดกับผู้ชม มา ซอมบี้ยังไม่หมดเลยโอ้ยมันโดนได้ไงวะเนี่ย มันป่ามีดด้วยเหรอผมก็ไม่รู้ มาโอเค ซอมบี้เหลือกี่ตัว19ตัวอ๋อฝั่งนี้ผมไม่ได้มาเคลียร์สินะ โอเคโอเค โอ้ยมาลากรวมทีเดียวเลยผู้ชม ทอร์นาโดทอร์นาโดนี่ผมชอบของเทสบอลเลย ถ้าเป็นด่านโรงเรียนนะครับเมื่อเรามาถึงเลเวล 3.1 นะครับมันก็จะถึงชั้นดาดฟ้าเนาะคือเราขึ้นไปชั้นดาดฟ้าบนสุดนะครับเพื่อจะได้ออกจากโรงเรียนที่มีแต่ซอมบี้ผู้ชม แล้วให้เราทำการนะครับกระโดดข้ามอีกไอ้ตึกหนึ่งเนาะเรียกว่าตึกหนึ่งนะใช่ข้ามอีกตึกหนึ่งครับซึ่งตึกนั้น จะมีที่จอดฮออยู่นะครับผู้ชมแล้วเราก็ทำการติดต่อกับคนข้างนอกนะครับเพื่อจะได้ให้เราออกไปจากที่นี่ได้นะครับ หมดยัง ซอมบี้อีก3ตัวเดี๋ยวผมติดต่อเลยแล้วกัน โอเคติดต่ออ๋อก็คือไม่ต้องเคลียร์ก็ได้เหรอขอแค่ติดต่อได้ก็พอเหรอโอ้โอเค ผมไม่คิดว่ามันจะต้องเคลียร์ผมคิดว่าจะต้องเคลียร์ให้หมดเพราะว่าตอนแรกที่ผมเล่นก่อนหน้าตอนตามเมื่อกี้คือมันให้เราเคลียร์ให้หมดนะครับ มันผมคิดว่าจะเคลียร์หมดอันนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายนะสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำ ก็คือการเอาชีวิตรอดนะครับ3 นาทีในแบบนี้ เพื่อรอเฮลิคอปเตอร์มารับเรานะครับซึ่งบอกเลยว่า <laughs> ไม่เยอะไม่ง่ายเอ้ยไม่ยากหรอกคุณผู้ชมแต่มันเยอะ <laughs> มันเยอะคุณผู้ชมแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งคือเลือดยัง drop แล้วก็เงินยัง drop เหมือนเดิมครับนั่นคือเราก็สามารถเก็บเลือดและเงินได้นะครับก็ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นถ้าเราแบบเก่ง จูเก่ง เก็บ drop เลือดละ drop เลือดละเก็บเลือดหน่อย กระโดด ไม่โดนเลย แต่ ตีหมูผมชอบ skill ตีหมูมากเลยแรง เปิดโหมดบ้าคลั่ง berserk ก็จะมีเวลาบอกมุมบนขวานะครับว่าเหลือเวลากี่นาทีนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเว้ย ไม่โดนเลย อย่าอ้วกแต่ฉันอย่าอ้วกskill แรง skill แรงผมบอกเลย strength +1นี่ไง perk strength +1อยู่ตรงบนอวตารเลยนะครับผม กด ulti ซะหน่อยโอ้ย เอ้ย เอ้ยแต่ไม่ใช่โกดแล้ว bug ด้วย เฮ้ยโอ้ยผู้ชมมีซอมบี้ตัวใหม่อีกตัวนึงครับซอมบี้นักบาสนะครับผมแบบแม่งไม่เรียนแล้วเป็นนักซอมบี้แม่งเป็นนักบาสด้วยสุดยอดจัดซอมบี้เป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์เป็นทั้งนักบาสเป็นทั้ง <laughs> อะไรก็ไม่รู้เป็นทั้งคนระเบิดตัวตายเป็นสุดยอดมาก คือซอมบี้นักบาสนะครับหน้าที่ความสามารถของมันก็คือทำการปาบาสที่เป็นเหมือนระเบิดใส่เรานะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเอาระเบิดยัดใส่บาสได้ยังไง ผมเล่นบาสมาหลายปีผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะใส่บาสหรือว่า แบบว่าอะไรว่าปาปุ๊บแล้วมันระเบิดปั๊บอย่างเงี้ยเหรอก็เป็นไปได้นะเพราะบาสมันระเบิดได้ผู้ชม โอ้โหเยอะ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  เหลือเวลาอีก1 นาทีผู้ชม1 นาทีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ซึ่งอันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเคลียร์มอนหมดก็ได้ครับผู้ชมก็คือขอแค่ว่าเรารอเวลาถึงไอ้3 นาทีจบได้ก็พอแล้วครับผู้ชมเราไม่ต้องเคลียร์หมดก็ได้นะครับ เราแค่เอาชีวิตรอดให้ไม่ตายก็พอเนาะ แล้วพอเรา3 นาทีครับเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ผ่านเลยผู้ชมจบเกมจบด่านนะครับผมโอ้ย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 เยอะ เยอะพี่ชายเยอะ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 นักบาสก็เยอะจังเลย เฮ้ย แวมไพร์ โอ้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 มันทำไมมันโหดกว่าตาที่แล้ววะ ตาที่เล่นเมื่อกี้มันไม่โหดเท่านี้วะ โอ้ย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 จะตายจะตายจริง ต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยมันจะได้มีแรง drop เลือดมา thank you อีก23 นาทีผู้ชมขอทุบนักบาสสักรอบดิ ขอทุบหน่อยมันไส้แม่งปาบาสสีนั่นแหละ ว้า ไอพวกหน้าเบื่อ เราโดนตีเฉย อะไรอ่ะทำไมมันมืดอย่างเงี้ย อ๋อผมโดนเอาโดนซอมบี้ตัวใหม่เหรอโดนล็อกเหรอ ผมว่าน่าจะใช่โดนล็อกทุกอย่าง เอา bug เอา bug ผม bug เอา bug สวย เอาผม bug เอา bug เฮ้ย เดี๋ยวดิ bug เดี๋ยว เบรอ เฮ้ยนี่คุณผู้ชมแล้วจากนั้นเราก็ทำการรีบไปนะครับ รีบไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมก็จะผ่านนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละก็คือเรา เหมือนเกิดได้3รอบเหมือนกันคุณผู้ชมเกิดได้3รอบเหมือนเกมไอ้ซูดบอลเลย แต่คือเราเมื่อกี้ผมก็สงสัยกันบั๊กได้ยังไง <laughs> อะไรวะบั๊กเฉยคุณผู้ชมแล้วเราก็ต้องขึ้นฮอไปครับแล้วพอขึ้นฮอก็จบเกมคุณผู้ชมมันก็จะเด้งออกมันก็จะแบบขึ้นให้เราแบบเล่นใหม่ไหมหรือว่าจะออกล็อบบี้กันครับก็ถ้าสมมติเรา AFK มันก็เดี๋ยวออกล็อบบี้ให้เราเองแหละเนาะอ่ะ ก็ได้เงินมาครับพร้อมกับเลเวลนะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มเว็บมาสุ่มอาวุธกับ perk สักหน่อยก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับอ่ะมาสุ่มอาวุธกัน อันนี้สุ่มรอบนึงนะครับใช้ 3,000 เลยนะ ผมอยากได้อะไรที่ดีกว่าไอ้ไม้เบสบอลอ่ะ ขอเถอะ 35% อย่างน้อยก็ขอ 35% นะ สุดยอดความเกลืออ่ะขออีกรอบคุณผู้ชมขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ อึบอึบจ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 ึบขวานขวานขวาน โอ้โหสุดยอด พระเจ้าช่วยคุณผู้ชม ความดวงดีนี่มันอะไรกันอ่ะงั้นไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาไป perk ดีกว่า perk นะครับโอ้มี spin โอ้ perk ผมได้ spin ฟรีเหรอโอเคงั้นใช้เลยแล้วกันคุณผู้ชม spin ไปอันนี้เป็น berserk นะเพิ่ม damage เนาะ perk อันนี้ล่ะ ขออะไรที่ไม่ใช่ berserk ได้ไหม อ่ะ อย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับถ้าสมมติว่า มาสุ่ม perk นะครับเราจะใช้ตังค์ 2,000 นะครับในการสุ่ม perk นะหุ้ยคุณผู้ชมได้ perk ใหม่ epic นะครับขั้น rare นะครับหายาก flame นะครับ Your attack set zombie on fire อ๋อโอเค Drying right damage over time careful don't make it too overpower ก็คือให้แปลง่ายคือเราจะการโจมตีของเรานะครับมันจะทำให้เกิดไฟอะไรอ่ะง่าย เหมือนแบบตีติดไฟอ่ะ แต่ตีติดไฟแล้ว damage มันก็แบบเผาตลอดเวลานะครับแต่ระวังนะครับอย่าทำให้มันแบบไอร้อนเกินไป คือเราอาจจะแบบ overheat ได้ใช่ให้ผมเข้าใจใช่ไหมเหมือนแบบถ้าเราใช้เยอะเกินไปเดี๋ยวทำให้มันตัวเราร้อนเกินไปมันจะ overheat อย่างนั้นเหรอน่าใช่เนาะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะ เอาตังค์เหลือเท่าไหร่ตังค์ 8,000 ผมก็ไม่รู้ว่าเอาตังค์ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ไหมหรือว่าเอาไปทำจะได้ ผมก็ไม่ทราบก็เอาไปสุ่ม <laughs> อันนี้หมดเลยนะอันนี้รับ quest เนี่ยอ่ะ 9,000 ละเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันนอกจากไอ้ตู้ Robux อ๋อไม่ อ๋อโอเค คือผมเข้าใจแล้วคือไอเนี่ยมัน Robux แต่เนี่ยมันคือเงิน โอเคขอบคุณครับผู้ชม ซึ่งก็คือเงินนะครับ ก็คือโอ้โห20,000เลยนะ ก็แพงอยู่นะคุณผู้ชม เงิน20,000ซึ่งก็ไม่มีตังค์ เอาละไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาเงิน 9,000 ที่มีนะครับ มาสุ่ม weapon ก่อนปิดคลิปกันดีกว่า ผมขอขวานอะขอขวานขอขวาน จะได้ไปเล่นกับเพื่อนคืนนี้ ขวาน เบสบอล สุดยอด เบสบอล ขวาน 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 โอเคอุ้ยขวานสองมือคุณผู้ชม ว้าว โคตรเท่ damn เท่มาก สุดโหดคุณผู้ชม เท่จัด เท่จัด <laughs> ก็ถือว่า map สำหรับ Hunty Zombie ก็เป็น map ที่ดี map หนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าต่างจาก map อื่นนะ เพราะว่ามีความแบบผสมกับแบบถึงแม้จะมี map แนวนี้มากมายแล้วแต่แบบการที่ผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็ผ่านไปด่านไปเพื่อปลดล็อกจนจบนะครับ ก็มีอย่างนี้เรื่อยๆแหละ แต่อันนี้เป็นซอมบี้ map แรกๆมั้งที่ผมเลยลองเล่น แล้วก็รู้สึกว่าเออก็ ไม่แย่นะเพลินๆเล่นกับเพื่อนคุณผู้ชมแล้วก็ระบบสุ่มที่เอามาจากไหนไม่รู้ที่แบบอยู่ๆแม่งมาสุ่มอย่างนี้ผมก็เกลือดีครับอะไร <laughs> เกลือดีครับผู้ชม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนั้นผมใครอยากผมทำเกมอื่นหรือ map อื่นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผมต้องควรแก้ตรงไหนนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับแล้วก็จะทิ้งโค้ดไว้ครับใครอยากใส่โค้ดก็ไปหาใช้เอาเดี๋ยวผมทิ้งไว้งั้นแหละคุณผู้ชมอ่ะเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผมบ๊ายบายครับทุกคน